What? Yeah, boy.
มาอีกแล้วครับทุกคนนะวันนี้นะผมจะมารีวิวสายแปลงหูฟังนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone แล้วก็เอาไว้เล่นเกม เล่นเกมหรือสายแม่ค้าขายออนไลน์นะครับและที่สำคัญนะมันชาร์จได้ด้วย วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาใช้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สินค้าสายแปลงตัวนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อของ Mcdodo นะครับสำหรับเอาไว้ใช้กับ iPhone โดยเฉพาะเลยนะมาดูด้านในกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยคู่มือการใช้งานแล้วก็มีตัวสินค้ามานะครับนี่ จะประมาณนี้เห็นไหม ครับก็จะมีพอร์ต Lightning สามารถใช้กับ iPhone แล้วก็ iPad ได้นะครับที่เป็นพอร์ต Lightning นะแล้วก็ตัวของสินค้าเนี่ยโหค่อนข้างที่จะ มีน้ำหนักแล้วก็คือรู้สึกว่าแข็งแรงมากเลยแล้วก็วัสดุเนี่ยค่อนข้างดีนะครับและตัวของสายแปลงนะครับก็สามารถที่จะแปลงเป็น หูฟังแจ็ค 3.5 นะครับก็คือเป็นแจ็คนั่นแหละแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้ชาร์จพร้อมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองใช้งานกันนะครับลักษณะการใช้งานเนี่ยก็เสียบไปที่ ช่องชาร์จของ iPhone นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง ชาร์จให้ดูก่อนนะนี่ดังกรึบเลยนะครับ ก็จะสังเกตว่าก็จะมีรูปไฟฟ้าขึ้นแสดงว่าชาร์จเข้าแล้ว ชาร์จเข้านะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมลองไปใช้งานหูฟังให้ดูนะครับแบบเล่นเกมดูซิว่าเฮ้ยมันสามารถพูดในเกมได้หรือเปล่า
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะ test เสียงจากตัวสายแปลงตัวนี้กับหูฟังที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเฮ้ยเสียงมันเป็นยังไงเสียงมันออกจริงหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมไปเปิดลำโพงของ iPad ก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยต้องออกตัวก่อนนะครับว่ามันอยู่ใกล้กันมันอาจจะมีสะท้อนบ้างนะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
1 2 3 4
สองสามสี่
ฮัลโหล test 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 1 2 3 4
Test test หนึ่งสองสาม สี่
คราวนี้เรามาลอง test กับการใช้ไมโครโฟนกันบ้างนะครับสำหรับคนที่อยากจะเอาไปไว้ร้องเพลงบันทึกเสียงหรือไลฟ์สดนะครับมาลองดูกันว่าเฮ้ยมันจะใช้ได้เปล่า ก่อนอื่นผมจะใช้แบบไมค์สายธรรมดาให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเสียงเนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่านะครับแล้วก็เสียงเป็นไงกันบ้างเสียงจะแตกไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหล1 2 3 4 test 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 จากนั้นนะครับถ้าเราจะฟังเสียงเนี่ยเราก็ถอดไมค์ออกเนาะ แล้วก็ ฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหล1 2 3 4 test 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 ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาลองกับไมค์ไร้สายกันดูบ้างว่าเฮ้ยไมค์ไร้สายเนี่ยก็สามารถใช้กับตัวแปลงนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมนี่เอาตัวไมค์ของ Saramonic เลยนะมาใช้นะครับสำหรับบางคนเนี่ยใช้ไมค์ตัวนี้อยู่ก็จะได้ลอง test ดูนะครับว่าใช้ได้ป่ะ ผมก็จะเอาตัวรับนะครับเสียบไปที่ช่อง AUX ตัวนี้นะครับหลังจากนั้นผมก็เชื่อมต่อนะครับไมค์ไร้สายตัวนี้ไว้ แล้วก็เดี๋ยวไปลองอัดเสียงกันดูไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร สายแปลงตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้กับไมค์ไวเลสได้ไมค์สายได้แปลงหูฟังได้นะครับแล้วก็เสียงที่ได้เนี่ยก็ดีมีคุณภาพด้วย ใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหรืออยากจะสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็สามารถกดไปตามลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ